สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIERROT ยี่สิบสาม Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม Alchemy Stars ต่อนะครับผมกลับมาต่อเนื้อเรื่องบทที่ สี่ ของเกมมาเลยนะครับ ขออภัยที่หายไปนานนะครับผมพอดีว่ามีธุระอะไรนิดหน่อยกับเกมประกากบางเกมแถวๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้มาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อเรื่องบทที่ สี่ ให้ชมกันนะครับ บอกเลยว่าบทนี้นะครับตอนนี้อ่านทำผมแทบช็อกตายเลยทีเดียวครับ เพราะว่าความเท่ของตัวละครบางตัวในบทนี้นั่นเองครับผมคือกรี๊ดกราดมากครับ จะเป็นตัวอะไรเนี่ยเรามาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทางฝั่งเรารู้แล้วว่าฝั่งอีคลิปไซต์เนี่ยกำลังตามหาอะไรอยู่ พวกมันกำลังตามหาของ สาม สิ่งนั่นก็คือก้อนพลังงานแห่งความคิด เครื่องมือช่วยการเจริญเติบโตแบบอัตโนมัติ และก้อนควบคุมเปลวไฟ แต่สิ่งที่เรายังไม่รู้คือมันหน้าตาเป็นยังไงกันนั่นเอง เรารู้แค่ว่าตอนนี้ก้อนพลังงานแห่งความคิดอีกอันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ลูโมโพลิส ไวส์ได้ถามเราว่าพอเราไปถึงลูโมโพลิสแล้วเนี่ยเราจะทำไงต่อ ตัวเราเนี่ยก็ตอบไปว่าเดี๋ยวคิดได้เองแหละ เมื่อได้ฟังคำตอบของเราไวส์ก็ขอค้าน เพราะการที่เราทำอะไรแบบนั้นมันเสี่ยงเกินไป และอีกอย่างลูโมโพลิสมันไม่เหมือนอิลูมินะด้วย มันต้องเจอปัญหาแน่ๆ หากเราทำอะไรแบบนั้นไวส์ก็อยากให้เราคิดดีๆ ตัวเราเองก็บอกกับไวส์ว่าเราอยากไปที่ลูโมโพลิสจริงๆ เราอยากจะรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน เราอยากจะไปดักชัมเมอร์ที่นั่น ไวส์ก็เข้าใจ แต่เธอต้องไปแจ้งเรื่องที่เราจะมุ่งไปที่ลูโมโพลิสกับหัวหน้าฮิโร่ก่อน เมื่อเห็นแบบนั้นฮิโร่ก็เข้าร่วมสนทนากับพวกเรา ฮิโร่ก็แซวไวส์ว่ายังดีที่ไวส์เนี่ยยังรู้ว่าใครเป็นหัวหน้าของเธออยู่ เธอได้ฟังสิ่งที่เราพูดหมดแล้ว แล้วเธอก็ได้บอกกับเราว่าการจะเข้าไปที่ลูโมโพลิสมันไม่ง่าย และเธอยังต้องใช้เวลาสืบสวนเรื่องที่แมนเดลสันบอกอีกด้วย ว่ามันจริงมากน้อยแค่ไหน และเราก็เจอศัตรูโหดๆกันมามากแล้วด้วย เธอบอกให้เราใจเย็น ตัวเราเองน่าใจร้อน อยากจะไปเลย ก็อ้อนฮิโร่บอกว่าเราไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบไปแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้น ซอลอสจะปกป้องเราเอง ฮิโร่ก็ขอแย้งเรา เธอบอกว่าจริงๆแล้ว เธอได้ไปตรวจสอบโคลอสซัสของเรามาแล้ว ซอลอสน่าเป็นโคลอสซัสระดับ หก เมื่อเราได้ยินแบบนั้น เราคิดว่าซอลอสน่าสุดยอดไปเลย อยู่ตั้งระดับ หก แต่จริงๆแล้วระดับที่ หก เนี่ยมันไม่ใช่ระดับที่ดี กลายเป็นว่าระดับที่ หก เนี่ยคือระดับที่ต่ำที่สุดของโคลอสซัสเลยนั่นเอง โคลอสซัสประเภทนี้จะเป็นประเภทที่มีประสิทธิภาพต่ำที่สุด เมื่อเราได้ยินแบบนั้นเราก็โวยใส่ซอลอสว่าทำไมเขาต้องหลอกเราด้วย หลอกว่าเขาเนี่ยเป็นโคลอสซัสระดับสูง ซอลอสบอกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องโกหกเรา เขาโกหกเราเพื่อเราเนี่ยมีใจที่มีชีวิตอยู่นั่นเอง ฮิโร่ก็อธิบายต่อว่าโคลอสซัสระดับ หก เนี่ยมันถูกสร้างให้ทำได้แค่ ช่วยชีวิตคนและเป็นยานพาหนะเท่านั้น เมื่อเราได้ยินความจริงทั้งหมด มันเลยทำให้เรารู้สึกแย่ ฮิโร่ปลอบเราว่าไม่ต้องเศร้าขนาดนั้น ตัวเราที่เป็นแคเรสไตเนี่ยมันมีพรสวรรค์ในการเป็นผู้นำตอนต่อสู้อยู่แล้ว และการที่ไวส์หวังพึ่งเราขนาดนี้แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ฝากผีฝากไข้ได้นั่นเอง เมื่อเราได้รับคำปลอบฮิโร่เราก็อาการดีขึ้น และบอกกับฮิโร่ว่าให้รีบไปรูโมโพลิสกันเถอะไวส์ก็ขออนุญาตฮิโร่ที่ตรงนี้เลย ว่าให้ยืนยันตัวตนในการเข้าเมืองรูโมโพลิสให้พวกเราด้วย แต่ฮิโร่ไม่อนุญาตและได้บอกกับไวส์ว่าให้เธอหาทางเข้าไปในเมืองกันเอง เพราะปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้มีคำสั่งมาจากสหพันธ์อิลูมินะทำให้เราไม่สามารถมีสิ่งที่ยืนยันตัวตนในการเข้าเมืองลูโมโพลิสได้ฮิโร่ก็ได้แนะนำไวส์ว่าให้เธอเนี่ยลองไปถามเพื่อนสมัยเรียนที่ลูโมโพลิสดูสิ ลองไปถามคาลีนดู เมื่อเราเดินทางมาถึงด้านบนของเมืองลูโมโพลิส ซอลอสก็ได้บอกให้พวกเราเตรียมตัวกันได้แล้ว พวกเราได้ใส่ชุดเสื้อผ้าที่มิดชิด สวม hood ปกปิดตัวตน และเตรียมตัวที่จะแอบเข้าไปพบคาลีนในเมืองลูโมโพลิสแห่งนี้นั่นเอง แล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงนครลอยฟ้าลูโมโพลิสนั่นเอง เราที่ได้เห็นเมืองลอยฟ้าก็ตกตะลึง แต่ไวส์ก็ดึงสติเราไว้ก่อน เธอบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเธอจะเป็นคนพูดเอง ให้เราเงียบๆเอาไว้ ภารกิจของเราคือต้องเข้าไปถึงเป้าหมายก่อนที่ชัมเมอร์จะไปถึง เราก็เข้าใจซอลอสเนี่ยรู้สึกไม่ดีที่เขาต้องปล่อยเราไปลุยข้างล่างคนเดียวแบบนั้น เราก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเราพาซอลอสไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แทน เราก็ให้เขาเนี่ยรอเราอยู่ที่บนฟ้านั่นเองไวส์ก็บอกให้เราเนี่ยเตรียมตัวเข้าเมืองได้แล้ว เธอบ่นไม่หยุดว่าไม่อยากเจอคารีนเดอชวาร์ตเลย เพราะคารีนเนี่ยเป็นหัวหน้าของเหล่าการเดียนแห่งลูโมโพลิส เราถามว่าทำไมถึงไม่อยากเจอล่ะ ไวส์บอกเดี๋ยวก็รู้ แล้วเราก็เดินทางเข้าเมืองลูโมโพลิสกัน เมื่อเราเดินทางมาถึงทางเข้าของเมือง ก็มีทหารแห่งลูโมโพลิสมาทักเรา ขอตรวจสอบบัตรคนเข้าเมืองของเรา ทหารได้เรียกเราไปสอบถาม ว่าทำไมใส่ชุดน่าสงสัยแบบนี้ ไวส์เลยยื่นบัตรตรวจค้นคนเข้าเมืองให้ทหารดู ทหารถึงกับตกใจ เพราะคนที่รับรองเราให้เข้าเมืองได้คือ คาลีนหัวหน้าของพวกเขานั่นเอง ทหารก็เข้าใจและปล่อยให้พวกเราเข้าเมืองได้อย่างปลอดภัย แล้วจากนั้นก็มีเสียงใครบางคนดังขึ้นมาทักไวส์ และตอนนี้คาลีนก็ได้มาหาพวกเราแล้ว เธอไม่ได้มาแค่คนเดียวด้วย เธอได้มาพร้อมกันกับเหล่าทูตสวรรค์ทั้งสี่แห่งลูโมโพลิสด้วย เธอมาพร้อมอูริเอล ลาฟาเอล เกเบรียล และมิคาเอล แต่เหล่าทูตสวรรค์เนี่ยก็ได้มา act แค่สองวิ เพราะคาลีนก็ได้สั่งให้เหล่าสี่ทูตสวรรค์ไปเดินตรวจตาพื้นที่ตามเดิม ส่วนเราและไวส์คาลีนจะเป็นคนดูแลเอง ไวส์ก็ได้เข้าเรื่องที่ทำให้เราต้องมาที่นี่ คาลีนบอกเธออ่านรายงานที่ไวส์ส่งมาแล้ว และเข้าใจสถานการณ์แล้วว่าพวกอีคลิปไซต์เนี่ยได้หมายตาเมืองนี้อยู่ ไวส์ก็ได้เสริมว่าอีคลิปไซต์ตัวนั้นชื่อชัมเมอร์ แล้วมันก็หมายตาก้อนพลังงานแห่งความคิดที่อยู่ที่นี่ คารินก็งงว่าก้อนพลังงานแห่งความคิดเนี่ยคืออะไร เธอไม่เคยเจอมันที่นี่มาก่อนเลย ตอนนี้คารินก็เพิ่งได้สังเกตการมีตัวตนของเรา เธอได้ถามว่าเราเป็นใคร ไวส์ก็ขอตอบแทนบอกให้คาลีนเนี่ยมาใกล้ๆ เพราะจะให้ได้ยินดังๆไม่ได้ ไวส์ก็ได้บอกคาลีนว่าเราเป็นใคร คาลีนเมื่อได้ฟังก็ยังไม่เชื่ออย่างเต็มอก เธอถามถึงหลักฐานการมีตัวตนอยู่ของเราว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ในตอนนั้นเองก็มีทหารมาแจ้งเรื่องด่วน พวกเขาก็ได้กระซิบกระซาบบอกข่าวกัน เมื่อคารินรับรู้ เธอก็รับรองการเข้าเมืองของพวกเรา และบอกให้พวกเราเนี่ยอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเธอ และตอนนี้พวกเราต้องรีบไปลูโมโพลิสส่วนล่างด้วยกันแล้ว เพราะเพิ่งจะมีการบุกรุกที่ลูโมโพลิสส่วนล่างนั่นเอง แล้วเราก็รีบไปที่นั่นกัน ตัดมาที่ส่วนล่างของลูโมโพลิส ตอนนี้ที่แห่งนี้ได้ถูกบุกรุกโดยอีคลิปไซต์รูปลักษณ์พิเศษกำลังโจมตีชาวเมืองลูโมโพลิสอยู่ นางได้คุยกับทหารของลูโมโพลิสนายหนึ่ง พวกเขาทั้งคู่ดูเหมือนจะเป็นคู่รักกันมาก่อน ผู้ชายมีชื่อว่าแกสซอส ส่วนผู้หญิงมีชื่อว่าเชล พวกเขาคุยกันเรื่องแผนการที่รับมอบหมายมา เชลบอกว่านายหญิงสั่งให้เริ่มแผนการแล้ว เราได้ปล่อยเหยื่อล่อให้เหล่าการเดียนเนี่ยมันวิ่งวุ่นไปหมดแล้ว จนไม่มีเวลามาสนใจทางนี้แน่นอน และเธอจะเป็นเหยื่อล่อชิ้นใหญ่ให้พวกการเดียนเอง ตัวเกิร์สซอสเนี่ยไม่เห็นด้วยที่เชลเนี่ยจะต้องทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ แต่เชลไม่สน เชลบอกให้เกิร์สซอสเนี่ยไปขโมยสิ่งนั้นมาซะ เขาก็ทำตามที่เธอบอก ตอนนี้ลูโมโพลิสส่วนล่างกำลังปั่นป่วนเป็นอย่างมาก และคาลีนก็ได้เดินทางมาถึงส่วนล่างของลูโมโพลิสแล้ว และราฟาเอลก็ร่วมมาปกป้องส่วนล่างกับพวกเราด้วย ส่วนทูตสวรรค์คนอื่นๆกำลังปกป้องเหล่าชนชั้นสูง ที่อยู่ส่วนบนของลูโมโพลิสอยู่นั่นเอง คาลีนมีความรู้สึกว่าฝั่งตะวันตกของเมืองเนี่ยต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ เธอเลยพาพวกเราไปที่นั่นด้วย ตัวเราเองบอกกับคารินว่าเราสู้ไม่ได้นะ แต่เราเนี่ยนำทางพวกเธอในการต่อสู้ได้ คารินก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ไม่มีเวลาแล้ว พวกเราก็มุ่งหน้าไปที่ทางฝั่งตะวันตกของเมืองลูโมโพลิสส่วนล่างกัน พอระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้ร่วมสู้กันกับคาริน คารินก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกในตัวเราแล้ว เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าเผ่าพันธุ์พิเศษแบบเราเนี่ยจะถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าอีคลิปไซต์เนี่ยมันมีมากเหลือเกิน เราก็ถามคารินว่าเมืองนี้ได้ข่าวมาว่ามันจะไม่มีวันตกได้สินะ ไวส์ก็บอกว่าใช่ แต่เป็นส่วนบนนะ ตอนนี้เราอยู่ส่วนล่างของลูโมโพลิส ผู้คนในส่วนล่างนั้นต้องปกป้องตัวเอง ไม่ได้รับความช่วยเหลือเหมือนส่วนบนของเมืองนั่นเอง เราก็สงสัยว่าที่นี่ในลูโมโพลิส ผู้คนทั้งสองฝั่งเนี่ยมันถูกปฏิบัติแตกต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอไวส์ก็บอกนี่เป็นเมืองลูโมโพลิส ไม่มีอะไรที่เราจะทำได้ เมื่อเราคุยเสร็จเกิร์สซอสก็โผล่มา เขาขอโทษที่มารายงานตัวกับคารินช้า คารินก็สั่งให้เขาช่วยอพยพชาวเมือง และปิดประตูทุกที่ที่อยู่ในส่วนล่างของลูโมโพลิสด้วย เกิร์สซอสก็บอกว่าเขาทำไปหมดแล้ว คารินก็ทึ่งไม่คิดว่าเขาจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเกิร์สซอสก็ขอตัวไปช่วยผู้คนต่อ เพราะว่ามันยังมีคนที่ไม่ได้เข้ามาในเมืองอีกด้วย หากเขาไม่ช่วยพวกนั้นต้องตกเป็นเหยื่อของอีคลิปไซต์อย่างแน่นอน คารินก็เข้าใจ เธอเลยขอให้เขาทิ้งทหารไว้เธอจำนวนหนึ่งด้วย เมื่อรายงานอะไรกันเสร็จแล้วเกิร์ซอสก็ขอตัว ส่วนคารินและเราก็ยังรีบมุ่งหน้าไปทางฝั่งตะวันตกเรื่อยๆ คารินบอกเธออยากจะเจอชัมเมอร์คนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้แล้ว ในระหว่างที่เราเดินทางกันนั้น ก็มีทหารมารายงานบอกว่าทางฝั่งตะวันออกตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ส่วนฝั่งตะวันตกดูเหมือนว่าจะพบอีคลิปไซต์รูปแบบพิเศษอยู่ เมื่อคารินได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้เลยว่าตัวเองคิดไม่ผิดที่มาฝั่งนี้ ไว้ก็รีบเสริมเลย แสดงว่าพวกอีคลิปไซต์ไล่ผู้คนฝั่งตะวันออก ก็เพื่อหลอกล่อให้เราอยู่ห่างก้อนพลังงานแห่งความคิดสินะ เมื่อเราพอเดาแผนของฝั่งอีคลิปไซต์ได้แล้ว เราก็รีบไปจัดการอีคลิปไซต์รูปแบบพิเศษตัวนั้นนั่นเอง ตัดมาที่ฝั่งเชลและเกิร์ซอสเขาบอกให้เชลเนี่ยรีบทิ้งแผนการนี้ซะ เพราะตอนนี้คารินกำลังมาหาก้อนพลังงานแห่งความคิดเหมือนกัน คารินได้ข้อมูลมาจากพวกอิลูมินะและประตูของหอจดหมายเหตุที่เก็บก้อนพลังงานแห่งความคิดเนี่ยก็ยากที่จะเปิดออกอีกด้วย เกิร์ซอสไม่คิดว่าพวกเขาจะมีเวลามากพอ เชลไม่สนในเรื่องนั้นจะมีเด็กเปรตมาทำแผนการของเขาพังไม่ได้ เธอเลยจะซื้อเวลาให้เกิร์ซอสโดยการปลุกชายขึ้นมา เกิร์ซอสพยายามห้ามเชลบอกว่าชายเนี่ยที่เธอคิดจะปลุกเนี่ยให้ตื่นนั้นเป็นน้องสาวของเชลและเป็นตัวตนที่คาดเดาไม่ได้ แถมเป็นบ้าอีกด้วย เชลบอกหากชายบ้าเนี่ยแล้วตัวของเธอคืออะไรล่ะ เธอสั่งให้เกิร์ซอสออกไปจากที่นี่ไปอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ เมื่อทั้งคู่ได้คุยกันเสร็จ เชลก็กำลังเรียกชายออกมา เพื่อให้น้องสาวของเธอเอามาวิ่งเล่นในลูโมโพลิสนั่นเอง กลับมาที่เรา คารินได้มาถึงที่ที่อียิปต์ไซต์โจมตี เธอได้สั่งให้ทหารดูแลคนเจ็บ เธอบอกว่าจะไม่ให้ประชาชนของเธอต้องโดนทำร้ายอีกแล้ว ตัวเราก็สงสัยว่าทำไมคารินถึงบอกว่าเป็นประชาชนของเธอกัน ในขณะที่ไว้กำลังจะอธิบายก็มีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้น พวกเราก็ได้รีบวิ่งไปดู เมื่อเรามาถึงเชลก็รอเราอยู่ คารินจำเธอได้ เพราะเชลเป็นอดีตคนของลูโมโพลิสที่ทิ้งความเป็นคนไปแล้ว เชลกับคารินได้เถียงกัน เรื่องความที่ตัวเธอเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่อยู่ส่วนบนของลูโมโพลิส ตัวเธอก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ตัวหนึ่ง คารินก็บอกว่าสิ่งที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะสิ่งที่เชลทำตัวของเธอเอง เชลก็สวนไปว่าถ้าคารินไม่เกิดมาเป็นเจ้าหญิงเนี่ยเกิดมาในสลัมแบบเธอ คารินจะเป็นยังไง คารินก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็ได้พูดกับเชลว่าเธอได้ทำคำปฏิญาณไว้ว่าหากเชลกลับมาที่เมืองนี้อีก เธอจะพิพากษาลงทัณฑ์เชลเอง ตอนนี้เนี่ยคารินจะทำคำที่เธอปฏิญาณให้สำเร็จในวันนี้ เชลก็ได้บอกกับคารินว่าจริงๆเธอไม่ได้ไปไหนหรอก เธอเนี่ยหลบซ่อนอยู่ รอการเอาคืน และเวลานี้ก็มาถึงแล้ว เชลได้เรียกชายให้ออกมา เธอเป็นอีคลิปไซต์เด็กที่มีรูปร่างเหมือนกับเชล พวกเธอทั้งคู่พร้อมที่จะต่อสู้กับพวกเราแล้ว เมื่อเราสู้เสร็จ เชลไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเธอจะแพ้พวกเราได้ เชลเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าคนที่ทำให้ออโรเรียนพวกนี้เก่งขึ้นมาก็คือตัวเราที่เป็นแคริสไตนั่นเอง เมื่อเห็นว่าพวกเธอต่อสู้กับพวกเราไม่ไหวแล้ว เชลและชายจึงตัดสินใจหนีเพื่อดึงความสนใจสร้างเวลาให้กับเกิร์สซอสเพื่อให้เขาขโมยของสำคัญได้ แล้วพวกเขาก็หนีไป เมื่อคารินเห็นทิศที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ตรงนั้นก็คือเมืองส่วนบนของลูโมโพลิสนั่นเอง คารินก็สั่งให้ทหารส่งสัญญาณเตือน รีบแจ้งให้เหล่าผู้พิทักษ์ทุกคนรู้ และให้รีบไปเมืองส่วนบนให้ไวที่สุด แล้วพวกเราก็รีบไปส่วนบนของลูโมโพลิส ตัดมาที่ฝั่งเกิร์ซอสตอนนี้เขากำลังหาวิธีเข้าไปยังหอจดหมายเหตุของเมืองลูโมโพลิสอยู่ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทีท่าว่าเขาจะแก้รหัสทางเข้าได้ จากนั้นเชลก็ติดต่อมา เกิร์ซอสรีบบอกเชลว่าเขาขอเวลาหน่อย แล้วเกิร์ซอสก็สังเกตได้ว่าเชลเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่ เชลบอกเธอไม่ได้ต่อสู้ เธอกำลังหนีอยู่ เพราะคู่ต่อสู้ของเธอก็คือแคเรสไซและคาริน เชลยังบอกว่าเธอถ่วงเวลาให้ และให้เกิร์ซอสใช้เวลาให้เต็มที่ เกิร์ซอสก็แย้งกลับไปว่าหากเชลหนีไปยังเมืองด้านบนของลูโมโพลิสเนี่ย เธอก็เหมือนตายไปแล้วนั่นแหละ เชลบอกไม่เป็นไร เพราะคราวนี้นายหญิงจะช่วยพวกเธอเอง นายหญิงสัญญาไว้แล้วว่าจะช่วย แล้วเชลก็บอกกับเกิร์ซอสว่าเจอกันข้างนอกลูโมโพลิสนะที่รัก แล้วสายก็ตัดไป ตัดมาที่ฝั่งเรา ตอนนี้พวกเรากำลังไล่เชลอยู่ ไวส์กับคารินได้คุยกันเกี่ยวกับอีคลิปไซต์ทั้งสองว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นใครกัน คารินบอกทั้งสองคนเป็นคนทรยศต่อเมืองลูโมโพลิสแห่งนี้ แล้วเธอก็คุยกับเรา เธอชมเราว่าการบัญชาการต่อสู้ของเราเนี่ยมันเฉียบมาก คารินไม่คิดว่าแคเรสไซจะมีความสามารถแบบนี้มาก่อน ตัวเราก็บอกมันคือหน้าที่ และถามกับคารินว่าตัวเธอเองก็เป็นเหมือนกับพวกเราไม่ใช่เหรอ คือไม่อยากแพ้ให้กับอีคลิปไซนั่นเอง คารินก็ถามว่าไม่กลัวเหรอเวลาเข้าต่อสู้เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเราจะต่อสู้ไม่ได้ก็ตาม ตัวเราเองบอกกับคารินกลับไปว่า ไม่กลัว เพราะตัวเราก็มีหน้าที่ของเรา เพราะการต่อสู้ที่เราต้องเผชิญเนี่ย มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ของเราเพียงคนเดียว เราต้องต่อสู้เพื่อคนอื่นอีกด้วย เมื่อคารินได้ฟังความเห็นของเรา เธอก็รู้สึกสนใจในตัวเราและบอกกับไวส์ว่าได้คู่หูที่ดีและน่าสนใจมากๆเลยนี่ แล้วจากนั้นคารินก็เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็เรียกราฟาเอลมา เธอได้สั่งให้ราฟาเอลเนี่ยไม่ต้องตามพวกเราไปเมืองส่วนบนลูโมโพลิสแล้ว สั่งให้ราฟาเอลเนี่ยไปในทิศทางตรงกันข้ามนั่นเอง ราฟาเอลก็งงว่าทำไมถึงสั่งแบบนั้น คารินก็บอกไม่คิดว่ามันแปลกเหรอที่อีคิวไซเนี่ยมุ่งไปเมืองส่วนบนของลูโมโพลิสทำแบบนั้นมันคือการฆ่าตัวตายชัดๆ แผนของพวกมันเนี่ยไม่น่าใช่การหนี แต่ก่อนที่คารินจะพูดจบเราก็มาต่อบทสนทนาให้เธอว่าพวกอีคิวไซเนี่ยคงกำลังล่อพวกเราให้มาทางนี้สินะ คารินก็ตอบว่าใช่ และถ้าลางสังหรณ์ของเธอไม่พลาดเนี่ยจะต้องมีใครอีกคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของพวกนี้อย่างแน่นอน เมื่อราฟาเอลเข้าใจแล้ว เธอก็รีบไป แล้วบอกว่าหากเธอเจอใครน่าสงสัยเนี่ยเธอจะรีบแจ้งมาทันทีเลย เหตุการณ์ต่อเนื่องของราฟาเอล ตอนนี้เธอได้มายังที่ที่คารินสั่งแล้ว เธอได้เจอกับเกิร์สซอส ราฟาเอลก็ถามเขาว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ เกิร์สซอสก็บอกว่าเขากำลังทำหน้าที่ช่วยเหลือคนงานของหอจดหมายเหตุในเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่ ราฟาเอลก็ถามว่าตัวเกิร์สซอสเองไม่ได้ไปช่วยคนที่อยู่นอกลูโมโพลิสเหรอ เห็นก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปช่วย เกิร์สซอสก็ตอบว่าคนพวกนั้นก็คือคนงานของหอจดหมายเหตุนั่นเอง เกิร์สซอสช่วยไว้หมดแล้ว ราฟาเอลเห็นอะไรแปลกๆที่มือของเกิร์สซอส เธอก็เลยถามต่อไปว่าเขาถืออะไรอยู่ ทำไมต้องปกปิดมันด้วย เกิร์สซอสก็ตอบไปว่ามันคือรายงานเกี่ยวกับผู้คนที่โดนอีคลิปไซต์ฆ่าในรอบหกเดือนที่ผ่านมา ถ้าราฟาเอลสงสัยอยากดูรายงานเนี่ยจะดูพวกนี้ก็ได้นะ เกิร์สซอสแบบแบบนั้น เมื่อราฟาเอลเห็นแบบนั้น เธอเลยไม่ขอดูรายงานดีกว่า และราฟาเอลก็จากไป ตัดมาที่ฝั่งเรา ตอนนี้เราได้ไล่ล่าเชลและชายมายังสถานที่แห่งหนึ่ง พวกเธอได้เข้าใกล้ส่วนเมืองชั้นบนของลูโมโพลิสแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะเข้าไม่ได้ และพวกเราก็ได้ล้อมกรอบไว้หมดแล้วด้วย ส่วนทางเชลและชายนั้น ตัวชายเธออยากจะพักแล้ว แต่เชลยังไม่ยอม เธอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคารินกำลังมา เธอเลยติดต่อนายหญิงของเธอ เพื่อขอพลังเมื่อนายหญิงมาคุยกับเชล เชลได้ขอให้นายหญิงช่วย เพราะตอนนี้นางเข้าตาจนแล้ว ช่วยพวกเธอเนี่ยเอาชนะศัตรูที่ตรงนี้ และช่วยให้พวกเธอรอดไปได้ด้วยเถอะ นายหญิงก็บอกกับเชลว่าคำขอของเชลเนี่ยมันมีสองอย่างนะ เอาชนะต่อศัตรู หรือจะเลือกการมีชีวิตอยู่กันล่ะ เมื่อพูดเสร็จภาพก็ตัดไป เมื่อพวกเรามาถึงเชลและชายก็เข้าตาจนจริง ๆ แล้วคารีนได้ถามว่าเธอกำลังซื้อเวลาให้ใครอยู่ เชลก็โต้กลับ ตอนนี้นายหญิงได้พลังใหม่แก่พวกเราแล้ว และจากนั้นพวกเธอก็ได้ใช้พลังที่ได้จากนายหญิง ตอนนี้ร่างของเชลและชายได้รวมกันเป็นหนึ่ง พวกเราตกใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นภาพนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักนิดนึง ชัมเมอร์ได้คุยกับนายหญิง ว่าสิ่งที่นายหญิงเนี่ยให้พลังแก่เชลและชายนั้นน่ะ พลังนั้นน่ะมันไม่ใช่พลังธรรมดาธรรมดา นายหญิงก็บอกใช่ แล้วพวกเขาเนี่ยก็อยากได้พลังที่สามารถต่อสู้กับศัตรูได้ ตัวเธอเลยให้ไป ตอนนี้เนี่ยพวกเรามาคิดชื่อของ monster ตัวนี้กันเถอะ ชัมเมอร์ก็บอกว่าเรียกมันว่าบอดอมแล้วกัน แล้วก็ตัดกลับมาปัจจุบัน ตอนนี้บอดอมได้ถือกำเนิดแล้ว พร้อมกับคำโหยหวนเจ็บปวด ดูเหมือนสติของเชลและชายยังอยู่ พวกเธอทั้งคู่เจ็บปวดเป็นอย่างมาก พวกเธอถามหานายหญิงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไวส์ได้เตือนให้เราเนี่ยถอยห่างจากศัตรู เพราะศัตรูตัวนี้เนี่ยเราไม่เคยต่อสู้กันมาก่อน เราก็บอกให้ไวส์ตั้งสติไว้ พวกเราจะสู้กับบอดอมกันแล้ว แล้วเราก็ได้สู้กันกับบอดอม เมื่อสู้เสร็จบอดอมก็ยังร้องโหยหวนอยู่ ชายอยากให้เชลฆ่าเธอซะ เมื่อพวกเราได้ฟังก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น คารินคิดว่าเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยเข้าสู่ด้านมืดมันเลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนั่นเอง เธอเลยจะทำการปราบพวกเขาซะ แต่ก่อนที่คารินจะโจมตี บอดอมก็บอกว่าฉันจะกลายเป็นดอกเดนดิไลออนและหนีไป และเมื่อพวกเราทำแผนของนายหญิงสำเร็จเกิร์ซอสก็กำลังรอฉันอยู่ เมื่อคารินได้ฟังคารินก็งงว่ามันหมายถึงอะไร ขณะนั้นเองก็มีระเบิดเกิดขึ้นอีกแห่ง ราเฟลได้ติดต่อมาว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นที่หอจดหมายเหตุ แล้วราเฟลก็ขอโทษคาริน คารินก็งงว่าทำไมราเฟลต้องขอโทษ จากนั้นบอดอมก็บอกกับคารินว่าพวกฉันชนะแล้ว เจ้าหญิงเกิร์ซอสของฉันเนี่ยทำสำเร็จแล้ว แล้วบอดอมก็สลายไป ตัดมาที่ภายนอกของหอจดหมายเหตุ พวกเราได้มาถึงที่แห่งนี้แล้ว และคารินก็ได้กล่าวตักเตือนราเฟลว่าปล่อยให้คนทรยศเดินหนีออกไปง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ ราเฟลก็ขอโทษคาริน คารินก็สั่งให้ทหารทุกคนออกหาตัวเกิร์ซอสเดี๋ยวนี้ ราเฟลก็รีบไป สรุปสถานการณ์สั้นๆ ตอนนี้ก้อนพลังงานแห่งความคิดได้ถูกขโมยไปแล้ว คารินเองก็โทษตัวเองว่ามีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้เหมือนกัน เธอขอบคุณเราและไวส์ที่คราวนี้เตือนพวกเธอก่อน เพราะกิฟไซต์มักจะสร้างปัญหาให้พวกเธอเสมอ ถ้าเราไม่มาเตือนอาจจะเกิดเรื่องโหดร้ายมากกว่านี้ก็ได้ เมื่อเราคุยอะไรกันเสร็จ ไวส์ก็ขอตัวกลับไปหาหัวหน้ากองของเธอ ส่วนคารินก็จะกลับไปเมืองด้านบนของลูโมโพลิส เพื่อรายงานต่อราชา แล้วคารินก็บอกไว้เจอกันนะ จากนั้นเนื้อเรื่องก็เล่าของฝั่งอีคลิปไซต์ตอนนี้นายหญิงได้คุยกับชัมเมอร์ เธอคุยกันเรื่องสองพี่น้องที่ได้ตายไป และเธอมีเรื่องคุยกับชัมเมอร์สองเรื่อง เรื่องแรกเลยคือ เรื่องก้อนพลังงานแห่งความคิดที่มันได้มาอยู่ในมือพวกเราแล้ว ส่วนอีกเรื่องนี้คือเรื่องแคเรสไตอีกคนหนึ่ง นั่นคือตัวเรานั่นเอง ชัมเมอร์ก็บอกว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าพันธุ์นั้นอีกแล้ว และลูกน้องของนายหญิงก็เกือบทำแผนพังไปหลายรอบเลยด้วย ของที่เหลืออีกสองอย่างเนี่ยชัมเมอร์บอกเดี๋ยวเธอจะไปจัดการหามันเอง ถ้าใครเข้ามาขวางเธอจะฆ่ามันให้หมด แล้วก็พลังงานแห่งความคิดนั้นน่ะชัมเมอร์ก็บอกให้เกิร์ซอสส่งมาให้เธอซะ เกิร์ซอสที่รู้เรื่องแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเชล ตอนนี้สติเขาเนี่ยเริ่มเหลือน้อยทุกที เขาโอดครวญเรื่องที่เชลตาย เขาถามกับนายหญิงและชัมเมอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเชล ชัมเมอร์ก็บอกว่าเชลเนี่ยโดนฆ่าโดยทหารของลูโมโพลิส เมื่อเกิร์ซอสได้ยินแบบนั้น เขาโกรธเป็นอย่างมาก เขาบอกจะแก้แค้นให้เชลเอง คารินเตรียมตัวโดนล้างแค้นโดยเขาได้เลย แล้วบทที่สี่ก็จบลง ก็จบกันไปสำหรับบทที่สี่ของเนื้อเรื่องเกม Alchemy Stars นะครับ บทนี้ผมเลยอย่างชอบสี่ทูตสวรรค์จริงๆครับ โคตรจะเท่เลยครับ เป็นเซตออเรียนที่ผมเนี่ยอยากเก็บให้ครบที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็ได้เจอคนใหม่ๆนะครับเมืองใหม่มากขึ้นนะครับ แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นนะครับ ถ้าอยากดูต่อเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปในวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากเลยครับ หากชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมคนละครั้งและกดแชร์ดูกับเพื่อนด้วยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และใครที่อยากสนับสนุนผมเนี่ยก็มาสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง PIERROT ยี่สิบสามเลยนะครับผม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนสมัครสมาชิกให้ผมเนี่ยผมก็นำมาปรับปรุงช่องเป็นอย่างดีเลยนะครับ มาสนับสนุนกันเยอะๆนะครับผมช่องนี้ได้อยู่ต่อไปได้นะครับ ส่วนใครอยากติดตามผมเพิ่มเติมก็มาติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook PIERROT ยี่สิบสามเลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ